งกาแฟอาราบิก้าส่งตรงจากฝรั่งเศสมีส่วนช่วยในการบำรุงสายตาและสมองแอลคาทีนซึ่งเป็นกรดอะมิโนเล่งในการเผาผลาญไขมันกระชับสัสดส่วนในรูปทรงช่วยลบเลือนลิ้วรอยเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการลดน้ำหนักและผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานดื่มได้ทั้งเด็กผู้ใหญ่และคนชราและผสมกับส่วนผสมหลักสำคัญคือกรดอะมิโนประเภทแอลไรซีนกับแอลโทโรโอนิน ซึ่งทำให้เร่งการเาผาผลาญไขมันได้ดียิ่งขึ้นเอกตัสเอกแทสารสกัดจากกระบองเพชรมีส่วนช่วยในการดูดซึมไขมันในร่างกายเสริมสร้างเส้นใยอาหารเมื่อเส้นใยอาหารจับตัวกับไขมันทำให้กระบวนการย่อยและดูดซึมอาหารทำงานได้ดีปกป้องการสะสมของไข,งขมัน่วยในเรื่องของระบบการย่อยและระบบทางเดินอาหารได้อย่างดีเยี่ยมไวคิสตี้ีบีมเป็นสารสกัดจากฟอริโอลามีน ซึ่งสก,กัดได้จากถั่วขาวยับยั้งไม่ให้เปลี่ยนแป้งเป็นน้ำตาลและน้ำตาลเปลี่ยนเป็นไขมันออกได้อย่างน้อยถึง34%สารสก,กัดจากส้มแขกสารสก,กัดตัวนี้ยับยั้งไม่นำแป้งไปใช้ไม่ว่าเราจะกินแป้งขาวหรือน้ำตาลมันจะไม่เปลี่ยนแปลงไขมันสารสก,กัดไบโอฟามิมนอยด์หรือ OPC ที่มีหน้าที่พิเศษในการต่อต้านอนุมูลอิสระป้องก,กันการเกิดริ้วรอยสารสก,กัดจากไผ่ปัก สกัดจากเถือกสนฝรั่งเศสมีส่วนช่วยในการต้านอนุมูลอิสระป้องกันความเสือ่อมเพิ่มการไหลเวียนของเลือดลดเลือนริ้วรอยโดยเฉพาะร่องรอยเล็กและร่องรอยตื้นพีคอร์เจนเป็นสารสกัดจากคอร์เจนจากปลาทะเลน้ลํหรือมีส่วนผสมในการช่วยป้องกันอนุมูลอิสระเสริมความชุ่มชื่นของผิวหนังให้เรียบตึงกระชับยืดหยุ่นปรับโครงสร้างผิวให้มีสปริงอยู่ตลอดเวลา